สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ adisornfamily นะครับ สวัสดี วันศุกร์นะครับ ก็อย่างที่พยากรณ์อากาศใน Google เลยนะครับ ว่าจะมีฝนนะครับ ฝนตกอีหลีพี่น้องเอ้ยผมอุตส่าห์ซักผ้า แอดอดิศรอุตส่าห์ซักผ้านะครับเครื่องซักผ้ากระเสียซักมือนะครับโอ้โห กว่าจะเสร็จเอาไปมา ตอนนี้นะครับฝนตกนะครับช่วงเที่ยงนะครับทุกคน ผมโอ้มืดเลยนะฮะ ฝนตกตอนเที่ยงนะฮะมาย้ายเสื้อผ้าเข้าร่มนะครับ หลังคาชายคาบ้านนิดหน่อยนะฮะ ก็ ฝนตกพี่น้อง ต่อไปสงสัยจะซักผ้าต้องดูพยากรณ์อากาศแล้วก็ หลีกเลี่ยงวันที่มีฝนนะครับคือเราไม่รู้ว่ามันจะไปตกที่ไหนนะทุกคน ไม่รู้ว่า มีฝนนะบางทีไม่ได้ตกแถวบ้านผมก็มีนะฮะเหมือนที่ พยากรณ์รอบก่อนนะบอกว่ามีฝน 40% แต่บ้านผมนี่ร้อนอบอ้าวมากนะฮะ คือเรารู้ว่าอาจจะมีฝนแต่ว่าไม่รู้ว่าพื้นที่ที่เขาจะตกนะตกที่ไหนนะครับปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องนี้นะฮะต่อไปก็คือ ถ้าวันไหนที่คาดว่าจะมีฝนเนี่ยเราก็อาจจะต้องเลี่ยงนะครับอาจจะต้องไปซักวันอื่น นะครับซักวันที่ไม่มีฝนนะฮะ ตอนนี้ฝนก็ตกป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะนะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะสภาพอากาศวันนี้ไม่รู้ว่าท้องฟ้าจะเปิดตอนไหนนะครับ ตอนนี้ คือเนี่ยครับอันนี้คือกะละมังที่ซักผ้าวันนี้เพราะว่าเครื่องซักผ้าเสีย นะฮะ ก็เลยได้ใช้ซักมือเอา นะฮะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกหนักนะครับฝนตกหนัก ก็เห็นมีบางพื้นที่ในสกลนครผมมีน้ำไหลเข้าบ้านเรือนชาวบ้านนะครับ น่าสงสารมากนะครับ ในเขตพื้นที่สกลนครก็เมื่อคืนนะครับ น้ำไหลเข้าบ้านเรือนชาวบ้านก็คือได้รับความเสียหายนะครับ วันนี้ตกรอบที่2เนี่ยไม่รู้ว่า ถ้าตกหนักเหมือนเมื่อคืนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ส่งกำลังแรงใจให้กับ บ้านของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะทุกคน พื้นที่ลุ่มต่ำ แล้วก็เป็นทางน้ำหลากเวลาน้ำที่เยอะเกินไปนะครับระบาย ก็ต้อง ถ้าไปตามคูคลองไม่ได้มันก็จะเอ่อล้มบ้านชาวบ้านนะทุกคน เพราะว่าบ้านเรือนก็ บ้านเมืองเจริญขึ้นเนาะสังคมเปลี่ยนไป บ้านเรือนก็ ถมดินขึ้นสูงสูงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะปิดทางน้ำไหลนะครับ จากที่น้ำที่เคยไปได้ก็จะไปไม่ได้ก็สุดท้ายก็ต้องแบบท่วมบ้านเรือนชาวบ้านนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ก็เส้นทางน้ำตามธรรมชาติเนี่ย บางทีมันไปไม่ได้มันโดนปิดกั้นเนาะจากการถม การปรับพื้นที่นะครับ การใช้พื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ เป็นพื้นที่ที่เจริญแล้วนะครับ เจริญในที่นี้คือมีคนไปอยู่ ชุมชนต่างๆที่ไปอยู่ตามพื้นที่ที่เป็นลุ่มต่ำนะครับ ก็จะโดนตลอด โดนทุกปีนะครับ แก้ไม่หายนะครับ ก็จะเป็นเหมือนที่กรุงเทพนะพื้นที่ตรงไหนที่ท่วมอยู่ตลอดท่วมทุกปีก็จะท่วมอยู่แบบนั้นนะครับ แก้ไม่ได้ มันเป็นเพราะพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะ ป้องกันน้ำท่วมได้ก็จะท่วมทุกปีนะสกลนครก็มีบางพื้นที่ที่มีน้ำท่วม มีน้ำขังนะครับ น้ำเส้นทางน้ำนะครับ โดยเฉพาะเราจะเห็นว่า พื้นที่ตรงไหนน้ำท่วมแล้วน้ำหลากเนี่ยก็จะเราจะรู้ก็ต่อเมื่อวันที่มีฝนตกหนักๆตกติดต่อกันหลายๆวันแล้วปริมาณน้ำฝนเยอะ นะครับร่องระบายน้ำ ตามชุมชน ไม่สามารถที่จะรับน้ำปริมาณที่เยอะได้ มันก็จะ ล้น คูคลองระบายน้ำล้น ที่เหลือล้นจากคลองไปไหนครับทุกคนเข้าบ้านของประชาชนนะฮะซึ่ง ก็น่าเห็นใจทุกคนนะฮะก็ ถือว่าเป็น ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ อยู่ในพื้นที่ที่ น้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำเนาะ ก็ ต้องหาวิธีการแก้ไขต่อไปในอนาคตครับ คูคลองจะต้องมีการลอกคูคลองเพื่อให้น้ำสามารถที่จะ ระบายได้ดี ถ้าเกิดน้ำที่ เขาเรียกอะไรนะ จากคูคลองถ้าน้ำล้นก็ต้องมีวิธีการจัดการอย่างอื่นนะครับ เช่นอาจจะต้องมีเครื่องสูบน้ำไหมนะครับ ในพื้นที่สกลนครเนาะ ก็ส่งกำลังใจ ประมาณนี้ครับทุกคน